แนะนำโปรแกรมหุ้น AI ของเราเพื่อ short หรือขายหุ้น ก่อนเข้าตลาดหุ้นปิดวันนี้ แนะนำโปรแกรมหุ้น AI ของเราเพื่อซื้อหุ้น ก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อฮันมายุงวุก ผู้ดูแล BuyShortNow com L จากประสบการณ์อันยาวนานในการพัฒนาไอทีที่บริษัทชั้นนำในเกาหลี ยุโรปและสหรัฐอเมริกา เรายินดีที่จะนำเสนอการพัฒนาของโปรแกรมทำนายการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ผ่านการทำงานหนักและความพยายามของพนักงานพัฒนา AI เป็นเวลา 3 ปี การทดสอบมากมายและการวิเคราะห์ผลลัพธ์ ฉันได้รับความมั่นใจในผลลัพธ์ของโปรแกรม ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะให้การคาดการณ์หุ้นรายวันของโปรแกรมหุ้น AI ของเราแก่ผู้คนจำนวนมาก เรามั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะได้รับความมั่นใจมากขึ้นในผลลัพธ์ของหุ้นของเรา โปรแกรมทำนาย เมื่อสมองของมนุษย์ตัดสินว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลงในวันพรุ่งนี้ เป็นการยากที่จะวิเคราะห์กรณีจำนวนมากในเวลาที่จำกัด อย่างไรก็ตามโปรแกรมหุ้น AI ที่ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะวิเคราะห์คดีหลายพันรายการอย่างรวดเร็ว เวลาที่จะกำหนดไม่ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำนายหุ้นอย่างแม่นยำเสมอแม้ว่าจะใช้โปรแกรมหุ้น AI ก็ตาม อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่กี่เดือน หากคุณลงทุนตามที่โปรแกรม AI คาดการไว้ มันจะถูกเปิดเผยว่าคุณจะทำกำไรได้เท่าไหร่ และศรัทธาของคุณในโปรแกรมหุ้น AI จะสร้างขึ้น เราเลือกบริษัทไม่กี่แห่งในประเทศของคุณเพื่อแจ้งข่าวหุ้นล่าสุดและเลือกว่าจะให้หรือไม่ ซื้อหรือย่อหุ้นของพวกเขาก่อนตลาดหุ้นปิดทุกวัน short เป็นทางเลือกการลงทุนทำกำไรเมื่อราคาหุ้นตกต่ำ ไม่มีตัวเลือกสั้นในบางประเทศในเอเชีย ในกรณีนี้คุณสามารถขายแทนการสั้นได้ อย่างไรก็ตามการออกอากาศนี้เป็นเพียงคำแนะนำจากโปรแกรมหุ้น AI เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนเท่านั้น โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน บริการการแพทย์กรุงเทพดุสิต กรุงเทพดุสิตการแพทย์กำลังลงทุนในพลังงานหมุนเวียน นี่เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายของบริษัทในการเป็นศูนย์คาร์บอนภายในปี 2593 กรุงเทพดุสิตการแพทย์ได้ลงทุนในโครงการพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมแล้ว นอกจากนี้ยังมองหาการลงทุนในเทคโนโลยีพลังงานทดแทนอื่นๆอีกด้วย บริษัทกำลังทำงานร่วมกับพันธมิตรในการพัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนในประเทศไทยและประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กรุงเทพดุสิตเวชการคือผู้ให้บริการด้านสุขภาพชั้นนำของประเทศไทย การลงทุนด้านพลังงานหมุนเวียนถือเป็นก้าวที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม กรุงเทพดุสิตเวชการถือเป็นการลงทุนที่ดีสำหรับผู้ที่กำลังมองหาบริษัทที่มุ่งมั่นสู่ความยั่งยืน โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน เซ็นทรัลรีเทล เซ็นทรัลรีเทลลงทุนในพลังงานหมุนเวียน นี่เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายของบริษัทในการเป็นศูนย์คาร์บอนภายในปี 2593 เซ็นทรัลรีเทลได้ลงทุนในโครงการพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมแล้ว นอกจากนี้ยังมองหาการลงทุนในเทคโนโลยีพลังงานทดแทนอื่นๆอีกด้วย บริษัทกำลังทำงานร่วมกับพันธมิตรในการพัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนในประเทศไทยและประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เซ็นทรัลรีเทลเป็นหนึ่งในผู้ค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย การลงทุนด้านพลังงานหมุนเวียนถือเป็นก้าวที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม เซ็นทรัลรีเทลถือเป็นการลงทุนที่ดีสำหรับผู้ที่กำลังมองหาบริษัทที่มุ่งมั่นสู่ความยั่งยืน
본 방송은 투자 판단을 위한 AI 주식 프로그램의 조언일 뿐 투자 결정과 결과의 책임은 투자자 개인에게 있음을 알려드립니다.
오늘 주식시장 마감 전에 아래 보이는 주식을 보유하고 계시면 sell하세요. 오늘 주식시장 마감 전에 아래 보이는 주식을 보유하고 계시면 sell하세요. 오늘 주식시장 마감 전에 아래 보이는 주식을 보유하고 계시면 sell하세요. 몇몇 사람들이 정말 오늘 주식시장 마감 전에 이 유튜브를 올리는 것이 확실한지 의구심을 가지고 있음을 알게 되었습니다.
그러한 의심을 종식시키기 위해 동영상을 유튜브를 올리기 바로 전인 지금 이 주식의 야후 화면을 보여드립니다. 화면에 보여지는 가격을 바탕으로 매일매일 AI 프로그램의 예측에 따라 투자할 경우 얼마의 수익을 얻었는지 향후 제공하겠습니다.
Asset World Corp Asset World กำลังลงทุนในพลังงานหมุนเวียน นี่เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายของบริษัทในการเป็นศูนย์คาร์บอนภายในปี 2593 Asset World ได้ลงทุนในโครงการพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมแล้ว นอกจากนี้ยังมองหาการลงทุนในเทคโนโลยีพลังงานทดแทนอื่นๆ อีกด้วย บริษัทกำลังทำงานร่วมกับพันธมิตรในการพัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนในประเทศไทยและประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Asset World คือบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำด้านไลฟ์สไตล์ครบวงจร การลงทุนด้านพลังงานหมุนเวียนถือเป็นก้าวที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม Asset World ถือเป็นการลงทุนที่ดีสำหรับผู้ที่กำลังมองหาบริษัทที่มุ่งมั่นสู่ความยั่งยืน โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน